ตอนนี้นะคะก็เออร์ลิงฮาแลนด์เองก็ลงให้เล่นที่เล่นให้ทีมชาตินอร์เวย์ในเกมอุ่นเครื่องเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป
อืม
สองศูนย์
ครับ
นะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือฮาแลนด์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกค่ะเป็นข้อเท้าข้างซ้ายที่เคยเจ็บมาก่อน
อืม อือฮึ
ทีนี้ก็เลยทางแพทย์เองก็บอกว่าเฮ้ยแบบอาการอาการมันซ้ำที่เดิมอ่ะ
ต้องรีบรายงานไงโทรหาแล้ว
ใช่ต้องรีบโทรหาเลยนะก็เดี๋ยวรอประเมินอีกทีนึงว่าจะหายทันลงสนามเกมที่จะไปเจอสกอตแลนด์ที่จะไปเยือนสกอตแลนด์เกมสุดท้ายของยูโร
เดี๋ยวโทรด่า โอ้โห ก็สำคัญเหมือนกันนะ
สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกหรือเปล่านะคะ
ไอ้ซัพพอร์ตสตาฟไอ้นี่ไงไปดู
ก็
schedule ไง
อ๋อ
ตอนแรกเอ้ยเดี๋ยวดูซิแมนซิตี้เจอใครอ่ะถ้าเปิดเจอแบบพวกบอลหมัดอะไรอาจจะไม่โทรไงเปิดเอ้ยเจอลิเวอร์พูลเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวด่าเดี๋ยวเป๊ปด่า
อ่า พอเจอ รีบรีบโทรเลยรีบโทรเลย รีบโทรเลยนะส่วนอีกคนที่บอกว่าเจ็บที่เอ่อมีข่าวว่าเจ็บคือโรดรี้นะคะมีอาการบาดเจ็บ
โอ้โหนี่วิ่งป่อทั้งนั้นอ่ะถึงเวลาจริงอ่ะ
ก็นี่นี่นี่นาไม่ได้พูดนะคะแม้นี่นาจะคิดแต่นี่นาก็ไม่ได้พูดนะคะคุณผู้ชม
เป็นอะไรเป็นอะไรไหนไหนดูที่ไหนเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นรถที่เป็นอะไรตัวหลักนั่นเลย
เออ อ่ะก็โรดี้โรดี้เนี่ยคือนักเตะแจ้งกับทีมแพทย์ว่ามีปัญหาเรื่องความฟิต
ว่า โอ้
พอมี
หมดแรงขึ้นมาทันที <laughs> ไม่สเปนเข้ารอบแล้วไง
มีปัญหา มีปัญหาเรื่องความฟิตตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยแบบว่าเออขอถอดชื่อจากเกมเมื่อคืนนี้ดีกว่า
แย่เลยปวดหลัง อืม
นะคะตอนนี้แมนซิตี้มีปัญหานักเตะที่รายงานว่าบาดเจ็บสี่คนในสัปดาห์นี้ค่ะ
เยอะจังเลย โอ้โห
นาธานอาเก้เอ่อเนเดอร์ซอนที่อยู่ดีๆก็
อ่า อ่าตะตุกขึ้นมา
เอ่อนะ
ไอ้แต่เอเดซอนนี่เจ็บก่อนคนอื่นเลยนะ
อ่ะมาก่อนคนแรกเลยที่วันนั้นเราคุยกันนะแล้วก็มีโควาซิสนะคะมาเตอุสนูเนสที่ขอถอนตัวจากทีมชาติทั้งหมด
เออ โอ้โหเยอะเลย
แล้วก็เนี่ยมาด้วยโรดี้แล้วก็ฮาแลนด์
นี่โลกเฟอร์กี้นะเซอร์เล็กเคยเป็นแบบนี้ทีนึง
<laughs> ก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เขาอาจจะเจ็บจริงก็ได้เราก็อย่าไปสร้างกระแสอะไรผิดๆพูดไปแล้วก็ไม่ดี
ในแคมป์แมนยู
แต่อย่าเห็นนะว่าวันวันเสาร์เที่ยงครึ่งวิ่งต่อเลยนะ
โอ้วิ่ง นี่กี่คนนะรายงานมาหก
รายงานมาหก
เกินสาม <laughs> ในสมัยก่อนนะคนก็จะแซวว่าเวลาก่อนจะเบรกทีมชาติเฟอร์กี้จะให้พวกแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปห้องน้ำไปโรยโรยอะไรไว้ให้แกงลื่นนิดนึง
อ่า <laughs> คุณป๊อปทำไมคุณป๊อปเป็นคนอย่างนี้ล่ะคะ
พอสโคเจ็บ เบคแคมไม่พร้อม
เออ อืม
แต่เฟอร์กี้เรื่องจริงอันนั้นเมื่อกี้ผมแซวเล่นแต่เรื่องจริงคือ
แต่เรื่องจริงคือ
เซอร์อเล็กไม่ให้นักบอลแมนยูเนี่ยนั่งกับนักเตะลิเวอร์พูลนะฮะ
เอาเหรอ
กินข้าว
อ๋อโอเค
พยายามอย่านั่งด้วยกัน
ไม่แต่อันนี้ก็อาจ
แล้วห้ามพูดเรื่องสโมสร
แต่มันเป็นสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์ของเขาไงถูกไหมหมายถึงว่าถ้านักเตะรู้สึกไม่โอเคมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งมันอาจจะเล็กน้อยก็ได้แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำได้
อ่า แน่ อ่า
<laughs> คุณดูดิคุณดูคุณป๊อปดิอย่าโทษนี่นะนะนี่แต่ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีนะ
ผมพูดเองสามในหกเดี๋ยวดูเดี๋ยวโรดี้ใช่ไหมอ่าจำชื่อไว้โรดี้ฮาแลนด์อาเก้เอเดซอนมีใครอีกอะ
มี
นูเนสไอ้นูเนสนูเนส
นูเนส เออโอเค
สามในหก <laughs> ตัวจริงประกาศรายชื่อสิบเอ็ดตัวผู้เล่นมาเอเดซอนคนแรกเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับนี่นา ไม่เกี่ยวอะไรกับนี่นานะบอกเลยนะไม่ได้พูดอะไรเลย